ตาปัน สว่างดินแดนพนา อายุ แปดสิบ กว่าปีแล้ว อยู่ตัวคนเดียวในบ้านหลังเล็กๆ ที่บ้านห้วยเสือเฒ่า ตำบลผาบ่อง อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาปันมีโรคประจำตัวหลายอย่างตามวัยที่แก่ชรา และช่วงที่ผ่านมา แกก็เกิดหกล้ม ทำให้ปวดหลัง จะนอน ลุก นั่งก็ลำบาก โชคดีที่มีลูกสะใภ้และเพื่อนบ้านคอยดูแล คอยช่วยเหลืออยู่บ้าง
เต้บางสองวันเองอะ
สะพานบุญครูหนึ่ง โดยอาจารย์ชาติชายน้อยสกุล ได้เดินทางไปเยี่ยมเยือนตาปัน ช่วยพยุงให้ลุกนั่ง นำผลไม้มาป้อนให้ มอบถุงยังชีพ ข้าวปลาอาหาร ซึ่งทุกวันแกจะเป็นผู้หุงหาอาหารเอง กินคนเดียวอยู่คนเดียว ลูกหลานจะมาดูแลบ้าง
你我二呢？
ครูหนึ่งได้ลงมือซ่อมแซมบ้านให้กับตาปันบางส่วน ทำราวที่จับที่ถือให้ตาปันนั้นเดินเข้าห้องน้ำได้สะดวกยิ่งขึ้น